เพราะคำว่าอัตเตาฮีดคือฐาน กิ่งก้านสาขาต่างๆมันคือบทบัญญัติต่างๆของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการอีหม่านทั้งหกประการ หลักอิสลามทั้งห้าประการหลักอิห์ซานต่างๆเหล่านี้ มันเหมือนโครงสร้าง ในเรื่องของหลักอะกีดะห์ และมีฐานของมันนั่นก็คืออัตเตาฮีดต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวะอิซายันซัมมินอีมานิกะบิลลาฮิอัซซะวะญัลอันตุมินะบิมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลมุฆัยยะบาต อัลลตีอัคบารัลลอฮุอันฮาวะอัคบารัตอันฮารุซุลุฮุวะบินกอดริลลซี ยะจรีฮิลลาฮุฟีอิบาดิฮิวิฟกะอิรอดะติฮิวะมะชีอะติฮิดังนั้นทั้งหมดพี่น้องมันมีความจำเป็นเมื่อเราอีหม่านต่ออัลลอฮ์เนี่ยเราจะต้องอีหม่านต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของพระองค์อีหม่านต่อบรรดาคัมภีร์ของพระองค์อีหม่านต่อบรรดาศาสนทูตของพระองค์และสิ่งเร้นลับต่างๆที่อัลลอฮ์ทรงบอกนั่นก็คือวันสิ้นโลก และบรรดารอซูล ได้กล่าวเอาไว้ โดยมีวะฮยูที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการกำหนดสภาวะต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบริหารจัดการให้มันเกิดขึ้นในปวงบ่าวของพระองค์ตามที่พระองค์นั้นทรงประสงค์และพระองค์ทรงต้องการ นี่คือเกร็ดความรู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เกี่ยวข้องกับอะไรการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อินชาอัลลอฮ์คราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงหนังสือตำราที่พูดถึงในเรื่องของอะกีดะห์ แต่ ใช้คำ เรียกว่าอัตเตาฮีดว่ามีหนังสือตำราอะไรบ้างอินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงหนังสือตำราของบรรดาซะลัฟต่างๆในการเรียกคำว่าอัตเตาฮีด แล้วก็ หนังสือตำราต่างๆ ที่พูดถึงในเรื่องของหลักอะกีดะห์ แต่ใช้ชื่อเรียกว่าอุซูลุดดีน หรือ หนังสือตำราต่างๆที่พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อ แต่ใช้ ชื่อว่าอัสซุนนะห์ หรือหนังสือตำราต่างๆที่พูดถึงในเรื่องของหลักอะกีดะห์ แต่ใช้ชื่อว่ากิตาบุลอะกีดะห์ อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าพี่น้องผู้ที่มีมา หรือหนังสือตำราต่างๆที่พูดถึงในเรื่องของหลักความเชื่อแต่ใช้คำว่าอันฟิกคุนอักบัร ก็อินชาอัลลอฮ์พี่น้องผู้ที่มีมาในในตอนหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตอฟีกวันฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์